See you ครับ Japan ตอนนี้ก็ ลงมาจากสถานี โอซาก้าแล้วนะครับผม กำลังจะไปที่พักแล้วก็ไปกินข้าวนะครับ อากาศตอนนี้ก็ ค่อนข้างเย็นสบายไม่หนาวมากครับ อะไรพี่
นี่ครับ พาขนมครับกินเขาเดินกินได้ไหมอ่ะ
ได้พี่ได้
ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับผม
แต่โดนพี่ตำรวจเขาอุ้มไปนะอ่ะดูเนี่ยใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไปที่พักกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ถึง โรงแรมแล้วนะครับ ชื่อ Hotel Life Max นะครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ย่านอะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆ ที่พักของเรานะครับกำลังหาของกินกัน ก็บรรยากาศก็ประมาณ 11 โมงกว่าๆจะ 12 แล้ว ยังไม่ได้กินข้าวกันตั้งแต่ ลงจากเครื่องบินนะครับ อากาศก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศา รู้สึก
ร้านนี้
ยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็แบบหิวข้าวมากเลยพี่เพราะว่า ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่1 ทุ่มแล้วครับ หิวจะจัดเลยครับพี่ตอนนี้ ตายแล้ว
หิวทุกคนจังหวะเนี้ยหิวทุกคน
โอ้
จิก้าล่ะ
ครับก็ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ครับเพราะว่าแอบกินบนเครื่องไว้แล้ว <laughs> ชีส
แต่คนอื่นนี่คือยังไม่ได้กินนะ เราก็ยังเล็งๆกันอยู่ว่าจะมีอะไรน่าทานบ้าง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ครับผมก็ในวันนี้นะครับเราก็เป็นงานแรกของในวันนี้นะครับที่เราจะได้ไปกันนะครับหลังจากถึงเมื่อวานนะครับก็ รู้สึกว่ายังไม่หายเหนื่อยฮะแต่ก็ต้องไปต่อนะครับเพราะว่า มีแฟนคลับที่ต้องมารอพวกเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอทุกท่านนะฮะ แล้วเจอกันนะฮะไป
ไปพี่
ต้องรอพอเดี๋ยวพอไฟเขียวพอใช้แดงปุ๊บเนี่ยถ่ายกลางถนนเลย
เอาสิเดี๋ยวเลย เลย ขอโทษครับ บ๊ายบายให้กล้องพี่เป็ดด้วย
วันนี้มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ชิบูย่าครับ
แค่นี้
ใช่ป่ะ
แค่นี้ ชิบูย่า
โอโตซัง โอโตซังคุณพ่อ
ไม่ต้องถ่ายเยอะ ถ่าย5 ลูกแล้วเป็นตุงพอ
คิดถึงพี่เป้นะครับ พี่เป้รู้ว่าบัญชีผมไหมโอนได้ จะดูแลน้องๆให้
ตั้งแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
สวยเชียวครับผม
ครบทุกคนเนี่ย
โอเคเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้
บีบอยก่อน
ได้ครับตอนนี้ก็จบกิจกรรมนะครับในวันที่3ของเราแล้วก็เป็นกิจกรรมไฮบายด้วยเป็นกิจกรรมสุดท้ายเลย happy มากๆครับแล้วเราก็ได้แฟนคลับเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าวันนี้เราได้โชว์แม่ไม้มวยไทยด้วยแล้วก็มาเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วเขาก็ชอบแหละเขาชอบในความเป็น มวยไทยใช่เขาไม่เคยเห็นวันนี้เขาได้มาเห็นกับตาแต่ก็มีฝากไปบ้างว่าถ้าอยากเห็นอะไรมากกว่านี้ก็รอติดตามในซีรีส์
ใช้ของทางอ้อมนะฮะ
ใช่
ทีมว่าเป็นไงบ้าง
ก็ สนุกมากๆครับเพราะว่าได้โชว์มวยไทยนะครับศิลปะของประเทศไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยครับและอีกอย่างนึงก็เป็น signature ของซีรีส์เราครับก็คือ Swing Kick ยกนี้ไม่ต้องชนะครับผมก็ มันไม่ได้มีแค่แบบในตัวอย่างนะครับถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็ต้องดูต่อในเร็วๆนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกมากๆครับผม
แล้วก็ส่วนตัวไกด์ก็รู้สึกแบบ เกินคาดไปนิดเพราะคิดว่าไม่คิดว่าคนญี่ปุ่นจะให้ความสนใจของ BL ของไทยแลนด์ของเรามากขนาดนี้ครับพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากอยากให้ support ซีรีส์เล็กๆของเรานะฮะ Swing Kick ยกนี้พี่ต้องชนะไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับอย่าลืมแปลซับไปด้วยนะฮะ
ครับผมไม่มีอะไรมากครับแคมขับสั้นครับคาดไม่ถึงครับผมสุดยอดมากๆครับฝากด้วยนะครับ Swing Kick ครับผม
บ๊ายบาย
เย้
เจอกันครับ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปวัดนะครับผมเป็นวัดที่ ดังมากๆในญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ใช่ไหมจิกะ
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพาไปวัดกันเนาะอันดับแรกก็ นี่แหละรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีเดิมที่จริงใจ <laughs> มาทีไรหลงทุกทีถ้ามาเองถ้าไม่มีพี่ถามนะครับผม
รอบนี้แกก็ไม่ได้มาด้วยครับ
ใช่ โอเค ไปดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นไง Let's go
Let's go. บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับแล้วก็ คนเยอะมากๆครับผมที่วัด อาซากุสะนะครับ
มาเดี๋ยวเราไปตรงกระถางนี่ แล้วเดี๋ยวเรากวักเอาพรเข้าตัว ขอพรนี้
ก็นะครับ เอาควนเข้าร่างกายเพื่อทำความสะอาดตัวนะครับผม เป็นประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมนะครับของที่นี่ครับ เอามาสิบเลยพี่สิ่งชั่วร้ายผมเต็มผมเลยครับ
เอาใหม่เอาให้ถึงหัวเอาให้ถึงหัวโอเค
เป็นไงบ้างครับพี่
รู้สึกถึงพลังขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
พลังไหนครับ
พลังแห่งการล้างบาป
อ่าโอเคครับผม พี่บอยนี่เรากำลังจะไปไหนครับพี่
เรากำลัง เดินขึ้นไปขอพรด้านบนครับจะเป็นจุดไหว้แล้วก็ เขามีความเชื่อว่าตรงนี้ถ้าเราใช้เหรียญ5โยนลงไปเราจะได้สิ่งที่เราหวังไว้ เอาเหรียญ5มาหรือเปล่า เอาปะ
น่าจะมีครับพี่เดี๋ยวผมลองดูครับ
ลองดูใช้เหรียญ5นะเหรียญที่ว่ามันจะมีรูตรงกลางแล้วเป็นเหรียญสีแดง
ได้ครับ อ๋อโอเคครับผม
มันมีความรู้นะแต่ เดามา
ลองดูครับผม อันนี้เป็นเหรียญนำโชคนะครับที่ จะต้องนำมา ขอพรหรือว่าโยน ขอพรนี่แหละครับผม เป็นเหรียญนำโชคนะครับของที่นี่นะครับ ถ้าทำสำเร็จก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับผมเป็นเหรียญ5 บาทแบบเจาะรูครับ
ฝั่งละอันนะ ครับผม ทำยัง
ทำแล้วหนึ่งอัน
ให้พี่ก็ถ่ายให้ตั้งจิตเสียบแล้วก็ ตั้งจิตให้ดีแล้วก็ได้ แล้วก็ขอพร
ตอนนี้ผมก็ ซื้อเครื่องรางของขลังที่วัดดังประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปฝากแม่ เราเอานะจ๊ะ
ว่าจะซื้ออันนี้สองอัน
ขออีกพันหนึ่งได้ไหม
เอาทั้งสอง
เอาอีกไหมล่ะ พอแล้วเอาแค่สองอันหรือสามอันดิ
อันนี้เราอยู่ที่ วัด
อะซากุสะปะ
อาซากุสะ
อ่า
เราก็จะไปที่ไหน
ที่ไหนดี
เราจะไปดื่มเบียร์ชาเขียว
นี่มีชาเขียวที่เป็น signature ปะ
signature ของที่นี่
เออถ้ามาแล้วต้องได้กินนะ
นะฮะต้องได้ดื่มแบบต้องได้ชิม
ใช่ พี่เปียบครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนต่อครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานไอติมชาเขียวที่แถววัดอาซากุสะกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปแถวชินจูกุไปไหว้ วัดนี้เป็นวัดที่แบบเกี่ยวกับคนที่มีอาชีพวงการบันเทิงศิลปินดาราทั้งหลายเดี๋ยวจะพาน้องๆไปมู ตามกันมา
โอเคครับผม let's go ครับ
Let's go.
พี่บอยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้อยู่ที่ วัดตรงชิบูย่าครับ ตรงนี้เรามาขอพรกัน ถ้าหากว่าเรามีเหรียญรูที่เป็นเหรียญห้า เราก็จะโยนแล้วก็สั่นกระดิ่งมีบ้าง
แบบนี้ใช่ไหมครับพี่
อันนี้ถูก
โอเค
ไปเลย
อาทีมเอาน้ำอะไรทีม พี่ฟอยสั่งน้ำ
เอาไทยที
สั่งน้ำเอาน้ำอะไร
เพียวมัชชะ เพียวมัชชะเพียว เพียวมัชชะ อ๋อ ไทยทีแล้วแต่ อ่ามัชชะ มัชชะ พี่เพียวไหนครับพี่อันไหนพี่เพียว มัชชะยูจิลาเต้ไอ้
抹茶
ยา
はい。
ได้ありがとうございます
Sweet little.
Yes it's a bit ร้านแล้วนะครับผมก็ กลับมาจากตากฝน นี่ครับร้าน น่ารักมากๆเลยนะครับผมพี่น้ำพึ่งเขาทำไว้ให้ครับสำหรับแฟนๆสวิงคิก
ไปเดินเข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็อยู่กันที่
เดี๋ยว กินข้าวก่อนดีกว่า
สถานีนากาโนะนะครับ ก็เป็นบอร์ดเวย์นากาโนะบอร์ดเวย์ด้านในก็จะเป็นตลาดคล้ายๆกับสำเพ็ง
วันนี้คือ ต้องเรียกว่าเป็นทริปของทริปบีบอยและผองเพื่อนนะฮะเพราะว่า
หล
เป็นคนนำนะ
งไปครึ่งทาง
เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับตอนนี้แบบหิวข้าวมาก
อยาก หิวแล้ว
อยู่แล้วครับ
เราดูเดี๋ยวเราดูกินไปด้วย
หาร้านค้ากินกัน
อันนี้จะอร่อยเขาจะเน้นจริงๆเลย
อันนี้จะเป็น
ขนมปังเนี่ยอร่อยลองชิมดิลองชิม
อ่ะ
ร้านนี้
ที่นี่ที่ไหนนะครับพี่บอย
นากาโนะครับตอนนี้เราอยู่
นากาโนะ
ใช่ครับเป็นนากาโนะถ้าโซนด้านในเขาเรียกว่านากาโนะบอร์ดเวย์ ตอนนี้ก็
โอเค
ย่าน
แล้ววันนี้ทีมอยากทำอะไรมากที่สุดวันนี้
ผ้าของญี่ปุ่นนะครับไปใส่เป็น
รถอะไรพี่ผมไม่รู้เรื่องเลย
หนุ่มญี่ปุ่นบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
โอเค
ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วรู้สึกว่า ร้อนนะพี่ รู้สึกว่าเริ่มร้อนมากกว่านี้ไม่ค่อยหนาวครับ
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะเจอฝน
อ่าใช่ครับ เริ่มร้อนแล้ว
อันนี้กำลังทำอะไรกันครับพี่บอย
ตอนนี้กำลังรอซื้อขนมปังรูปปลาครับ
แล้วมัน
อันนี้จะ
ขนมปังลูกปลา
มันจะมีรสถั่วแล้วก็มีรสเขาเรียกอะไรไส้อะไรสักอย่างสีเหลืองๆเนี่ยไม่มั่นใจ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเขาบอกว่าเป็น ที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นเหรอ
เป็นด้านย่านนี้ครับร้านนี้จะแนะนำเป็น ขนมปลาใช่ครับย่านนากาโนะนะแต่ว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยผมยังไม่มั่นใจถ้าเป็นย่านนี้เขาจะมาซื้อตรงนี้กัน
อ๋อโอเคร้านนี้อร่อย
ใช่
พี่วายแนะนำหน่อยครับรสไส้
เนี่ยครับ อร่อยทั้งสองไส้ลองดู
รอกินอะไรครับ
เรากิน ขนมปลาครับไส้ถั่วแดงน่าจะอร่อยนะครับเพราะเป็นคนแบบชอบกินถั่วแดงอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวรอสั่งครับจะสั่งเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ดูครับว่า
โอเคเดี๋ยวรอ
จะพูดได้ไหมครับ
ก็มีนี่นะเสื้อผ้ายูนิโค ถูกเหมือนกันเดี๋ยวลองเดินดูถ้ารู้สึกว่ามันร้อนอ่ะก็ค่อยไปเดินออก
อ่ะ ไหนลองชิมดูสิครับว่าอร่อยแค่ไหน
เอาก่อนนะ
ไหนรีวิวหน่อยครับรีวิวอ่ะอันนี้ ตอนนี้ไกด์กำลังจะรีวิว
รีวิวไม่เคยเป็นนะฮะนี่ครับเป็นรูปปลานะฮะดูก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูก่อน
อ่ะลองชิมดูนะครับอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ร้อนไหม
โอ้ร้อนนะฮะอร่อย เยี่ยมครับ อร่อย
อ่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง
Thank you. ありがとうございます
อ่ะไหนทีมรีวิว
เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก่อนครับ ตรงนี้มันของทางเขาแป๊บนึงนะ เขาเดินแบบเป็นระเบียบแล้วต้องไปอยู่ฝั่งนู้นต้องเดินฝั่งนู้นครับ
ปะเราต้องมูฟฝั่งปะ
ไปมุกตรงนู้นก่อน
โอเค
ฟังครับพี่ครับไปฟัง
เราต้องฝั่งซ้าย
ไกด์ที่ร้อน ไม่แต่ว่าเสื้อผ้า ร้อนละ นี่ผมก็
อร่อยไหม
ได้ปลามา
ออกแบบเหมือนกินเผือกบ้านเราครับไม่เหมือนกินมันบ้านเราเป็นแบบว่าเป็นแป้งครอบเฉยๆแล้วก็เป็นมันเหมือน
อ๋อคล้ายๆ ฮะ
อ่า
มันบ้านเรามันที่มันเป็นสีม่วงๆครับ
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนั้นเลยหอมนะรสชาติ
ของผมก็จะเป็นรูปปลาแบบนี้นะครับ
ของไส้อะไรของทีม
เป็นไส้ถั่วแดงครับก็ร้อนๆหน่อย
ของทีมจะเป็นไส้ถั่วแดง
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ชิมให้ดูครับ
ไปกินข้าวกันเลยไหม
กินได้เลยกินได้เลยครับพี่ป๊อปพากินได้เลยนะ
ครับผม
ของพี่เรียบร้อยแล้ว ของพี่เรียบร้อยแล้ว เอาไหม อยากกินอันนี้ไหมอยากกินข้าวไหม
ได้ครับจะกินกันเลยไหมล่ะ มากินเลยก็ได้ กินอะไรดี
โอ๊ยแบตจะหมด
Please review the special safety instruction card. Are unable or unwilling to perform any. Your portable electronic devices must be set to flight mode and can be.